จะถึง <laughs> เดินหน่อยเดียว
แล้วหมูเกี๊ยวทอดสั่งได้นะ
แล้วก็ขึ้นพักนะคะ
น้ำตกพลิ้ว ครึ่งกิโลนะ เขาบอกครึ่งกิโลนะ เดินไปน้ำตก บรรยากาศ นั่นไงมีเสียงน้ำตกแล้ว นั่นไง ดู อ๋อมันเป็นจุดๆให้คนปัก ชมวิว เคยไปเที่ยวครั้งหนึ่งน้ำตกวังตะไคร้ก่อนตอนที่ว่ามันจะมีอะไรอะตอนนั้นที่มีข่าวที่ว่ามีน้ำป่า อันนี้แหละครั้งที่2มาเที่ยวน้ำตก เยอะเลยอะ เยอะแบบนี้ อย่าเพิ่งไปอย่าเพิ่งไปมาดูปลากันก่อน โอ้ เต็มเลย มีห้องน้ำ อ๋อตรงนี้ก็มีปลาด้วย เดี๋ยวนี้ไม่ให้ลงเล่นน้ำเนาะ
เนี่ยตัวเท่าอีนาคอนด้าเลย
ปลาสวดปลาสวด
กิ้งก่าจริงเลยอ้าวหันหัวขึ้นมา
เป็นปลาตัวสีเขียว
ไอตัวตามป่าน
มีกี่ขั้นอ่ะ มีหลายจุดนี่
ถึงบอกตั้งแต่ไอ้นี่มาไม่มา
ฮะ
ทำของขายประชาชน
ใช่
ลงนี่ มาที่
มาที่นี่ได้เหรอ
ตรงนี้สงสัยอันตรายก็ห้ามเข้าเลย อ๋อนี่ไงสงสาย ทางลง
ลงนี่เลย
หืม
ลงนี่เลยตก ตรงนี้ง่ายกว่า
ระวังตกใช่ไหม
จะไปไหนมาทางนี้ทางนี้นี่
<laughs> โอเค
จะไปไหนมาทางนี้เลยนี่เลย
<laughs> นึกว่าลงฝั่งนู้น
ขายิ่งสั้นเลย
<laughs> ขาสั้นๆอยู่ <laughs> ขาสั้นๆอยู่ต้องเดินดีๆ มีที่จับให้เรียบร้อย
น้ำมันไม่เยอะ นี่เป็นถึงนี่ก็ปู น้ำเย็นแล้ว บอกแล้วว่าข้างล่างที่มันแค่
น้ำลึก3 เมตร ไม่มีคนเล่นน้ำเลย จงใจหนาว
แปลกมากมันก็ น้ำ
ปลาเต็มเลย น้ำเย็นมาก ก็มีที่กั้นนะคะ ไม่ให้คนเข้าไปเล่นตรงนั้น โอ้โอ้ <laughs> ไม่หนาวไม่หนาว
ตายตายตาย เก่ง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  เก่งมากเลย โอ้เลยมั้ง โอ้เลยมั้งนะ